โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมนนทวัฒน์ NT นะครับผมก็เสื้อไปซื้อได้นะครับเดี๋ยวว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะไปซื้อเสื้อกันก่อนกด stop ไปเลยนะครับผมแล้วไปซื้อเสื้อคอลเลคชันใหม่นะครับผมนนทวัฒน์ Clothing นะครับผมเฟี้ยวๆเลยนะนี่แล้วก็มี hood ด้วยนะหน้าหนาวแล้วจะไม่หนาวกันเหรอ นี่ไปซื้อได้นะ hood เฟี้ยวๆนะนี่
อ่า
hood เฟี้ยวๆเนื้อผ้าแจ่มๆเลยนะครับสามารถไปซื้อได้ที่ IG nontawat_clothing นะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมแล้วก็มี TikTok ด้วยสามารถไปสั่งซื้อได้แล้วนะครับผมวันนี้ <laughs> นะครับผมเหมือนว่ามีชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์มา
อ่า
เนี่ยเอางี้เลยเราทำคลิปน้ำดีบ้างไหม ไอสัตว์กูจะจนตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราทำคลิปดีๆบ้างคือวันเนี้ยเราจะถ่าย2คลิปเลยแต่ว่าเราจะแยกเป็น2คลิป get ไหมแยกวันนี้ลงคลิปนึงเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเราไม่อยู่ไอสัตว์ใครทักมาวะของกูปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่กู
โก
อ๋อเราจะทำเป็น2คลิปก็คือว่าคลิปแรกก็มีคนถามว่าเนี่ยไอ้หรั่งอ่ะตอนมาอยู่กับเราเนี่ย1วันเนี่ยเราต้องดูแลอะไรประคบประหงมมันอะไรมั่งแล้วตั้งแต่มันอยู่กับเรามาเนี่ยหมดเงินไปกี่บาทกับแม่ง
โอ้โหเออ
เดี๋ยวผมมานั่งคิดดูคิดแบบคร่าวๆดีกว่าเพราะว่าถ้าเป๊ะไม่น่า work ว่ะ
ไม่เป๊ะอะ
และคลิปหน้าพอคนดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บคลิปต่อไปที่กำลังจะลงก็บอกเลยว่าจะเป็นคลิปที่อันนี้คือทักไปหาไอ้แล้วนั่งขี้อยู่ เฮ้ยทำคลิปที่อะไรดีวะที่แบบคนอยากดูอ๋อคนเขาแบบว่าสงสัยว่าเฮ้ยไอ้มันเปิดร้านอะไรก็คือว่าไอ้มันเปิดร้านทุกอย่าง20ใช่ไหมแล้วก็คือไปทักหามันเฮ้ยไอ้มันเปิดร้านเนี่ยมันบอกมันเปิดแต่ผมไม่ได้ไปนะ ก็เลยบอกว่ามันบอกมันป่วยกูเลยบอกมันว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆน่ะไปหน่อยไปดูร้านนี้พาไปดูร้านนี้ว่าเป็นยังไงแล้วก็คือกูอ่ะอยากได้กล่องด้วยกูจะไปดูร้านมันว่ามีกล่องไหมกล่องที่แบบใส่ของเป็นกล่องใส่ของอ่ะ
อ๋ออ่า กล่อง อ๋อโอเค
จะเอาใส่เพื่อที่เพราะว่าผมอ่ะจะไปออกบูธที่กรุงเทพที่สยามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใครที่แบบว่าดูคลิปนี้ก็น่าจะลงแล้วแหละอาจจะน่าแบบงานมันจะมี3วันนะครับที่สยาม22 23 24ที่สยามพารากอนชั้นข้างบนอ่ะเขาเรียกที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะเป็นงานแบบ
ดาดฟ้า
พวกแบบ <laughs> ไม่ใช่เป็นงานพวกแบบ sneaker หรืออะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอะไรมีแฟชั่นอะไรเยอะแยะมากมายก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วแบบอยากไปก็น่าจะได้ไปกันในวันที่2หรืออะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็ไปดูบูธผมได้นะครับผมบูธชื่อว่าวู
ถูกต้องครับ
BKK นะครับก็จะมีของผมอยู่นะครับก็จะเอาพวกคอลเลคชันอะไรไปวางไว้นะครับผมไป
มีสินค้านนทวัฒน์
เดี๋ยววันนี้จะบอกก่อนเอางี้ดีกว่าขั้นแรกของไอ้หรั่งอ่ะผมเนี่ยจะเป็นคนให้ตังค์มาไปโรงเรียนให้ย่าไปโอนให้มันแล้วก็แบบรวมยอดมาทีเดียวก็คิดเดือนนึงอ่ะตกประมาณเดือนละ 1,000 บาทสำหรับแค่ค่าไปโรงเรียนนะวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละ50ก็เท่าไหร่อ่ะ250และเดือนนึงมี4อาทิตย์250 500 1,000พอดีแต่ว่ามันจะไม่จบแค่1,000เว้ย get ไหมแบบบางทีมันก็ไปซื้อไอ้เหี้ยหาเหวอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็ย่าก็ต้องมารวมยอดให้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เดือนนึงก็ตกประมาณเอาตีไป
อ่า
2,000 ก็ได้อะเดือนนึง 2,000 แล้วมันอยู่มาเท่าไหร่ล่ะ
โอ้นานนะ
2,000 10 เดือน 20,000 แต่เราก็ไม่ได้ไปคิดเล็กคิดน้อยเพราะว่าไอ้หรั่งอ่ะมันก็ดีว่าแบบว่าเฮ้ยหรั่งไปเอานู่นให้หน่อยดิ
ง่าย เออใช้ง่าย
ไอ้หรั่งพัสดุอยู่บ้านนี้ไปเอาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คือมันก็ดีแต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปรับไอ้หรั่งก่อนนะครับผมก็คือว่าไอ้เจมจะมีหน้าที่ไปรับไปส่งตอน6 โมงเช้าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปรับตอนเย็น3 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราก็จะไปดูว่าสภาพมันจะเป็นไงแต่หน้าที่ไอ้หรั่งที่มันมีเลยหลักๆก็จะแบบ
แล้ววันนี้ฝนตกด้วย
กูจะดูเสื้อผ้ามันดิหลักๆหน้าที่มันนะก็คือจะเป็นแบบว่าซักเสื้อผ้าของมันเองอะไรก็ไม่ได้มีอะไรบางทียากก็แบบใช้ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด
อ่า
subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็ไปดูไอ้หรั่งกันนะครับผมแล้วไปถามมันว่า1 วันเนี่ยมึงแดกที่อะไรเยอะแยะคือแต่จะบอกว่าหมดทุกวันนะ
อืม
50 บาทสมัยกูเนี่ยเหลือยังต่ำมันเหลือต้องเหลือ
ใช่
20นั่นแหละแต่ไอ้เหี้ยมันโอ้ย
ก็เลี้ยงเพื่อนนะ
ขี้เก๊กไอ้เหี้ย
เลี้ยงสาว
แอคนะเว้ยไอ้หรั่งอ่ะไอ้หรั่งแอคนะเว้ยชอบแบบตอนนั้นไอ้ที่เอาเงินไป500อ่ะไปแอคเพื่อนไอ้สัตว์ไม่มีอะไรหรอกเสมอเลี้ยงไอ้นั่นน่ะแฟนมันน่ะเด็กมันน่ะกูรู้
โชว์สาวโชว์สาว ใส่ชุดเนตรนารี
ไอ้เหี้ย ไปทำเก๊กก็แบบเว้ยขี้โชว์บอกว่ามันเนี่ยพี่เดี๋ยวหนูกลับไปหาแม่รอบแม่ปิดเทอมไปหาแม่รอบเนี่ยหนูว่าต้องเอารถกลับมาสักคันหนึ่งแล้ว
โอ้โห
กูบอกจะมาทำอะไรก็แบบเผื่อแบบขับไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เริ่มแล้วไงเริ่มตอผุดแล้วไอ้นั่นเริ่มตอผุด
แล้วแผนของมันมันจะทำอยู่ไหมที่มันแบบมันจะไปบวชอะ
แม่บอกว่ามันเข้าพรรษากูยังบวชไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปรับไอ้หรั่งกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะนั่นแหละพอรับไอ้หรั่งเสร็จทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไปร้านไอ้ไอ้ด้วยไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าได้นะครับผมไปเจอกันโอเคครับทุกคนไอ้เหี้ยทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้วะหน้ากูไอ้เหี้ยขาวแบบเวอร์ไปเลยอะ
พอหน้าดำก็บ่นหน้าขาวก็บ่น
ไอสัตว์ที่มันขาวเกินไป โอเคได้แล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับคุณหรั่งกันนะครับผมวันนี้ให้ไอ้หรั่งมันแบบผู้ดีอังกฤษสักหน่อยให้มันสมฐานะมาหน่อยก็คือวันนี้เอาแบบเอาเบนซ์ตัวร้ายไปรับมันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรับไอ้หรั่งกันที่โรงเรียนนะครับผมจะไปดูแบบคือปกติผมไม่ได้ไปหรอกวันนี้แบบเสลอไงแบบถ่ายคลิปปกติไอ้เจมไปก็จะเอาตัวร้ายไปใช่ไหมเพื่อน
มิโอกัมมี่
เบียวกับมีอะไรเยี่ยนี่สองตัวนี้ใครเนี่ย
ชักแม่งไม่ต้องพูดถึงมันหรอก
กระทืบหน้าให้หน่อย ทรงช่างไอ้เหี้ยกูจำหน้าให้คือเด็กแถวบ้านผมมันเงี้ยมันแอคอะแบบจะเป็นให้ได้รุ่นใหญ่อะโอเคทุกคนไปเดี๋ยววันนี้เราจะไป รับคุณหรั่งกันที่โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนที่มันเรียนอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนใหม่แล้วนะโรงเรียนเก่าที่มันเรียนอยู่ก็คือโรงเรียนที่ผมเรียนสมัยเด็กแต่ว่าคือมันเหมือนว่าแบบการเรียนการสอนอะไรมันไม่ดีแต่สิ่งที่มันแบบรับมาจากมันนะก็เลยให้มันย้ายไปเรียนโรงเรียนนี้โอ้โหดึงอะไรขนาดนั้น ไอ้สัตว์หน้าจะขาดอยู่แล้วแม่งขับแบบดึงแบบไอ้เหี้ยเพื่อเหี้ยอะไรวะก็คือว่าเป็นโรงเรียนใหม่แล้วแต่ว่าก็จะกลับมาย้ายโรงเรียนเดิมเพราะว่าหนึ่งมันใกล้บ้านมันสามารถปั่นจักรยานไปเรียนเองได้เพราะว่าแบบสุดท้ายการเรียนการสอนมันไม่ได้ต่างกันหรอกมันอยู่ที่นักเรียนเว้ยต่อให้โรงเรียนมันดีขนาดไหนแต่ว่ามึงไม่เอาอ่ะมึงไม่ตั้งใจเรียนมันก็เท่านั้นเว้ยนอกจากแบบโรงเรียนแบบโหเป็นโรงเรียนอันนี้ไม่ได้เหยียดนะหมายถึงว่าแบบสมมติเป็นโรงเรียนวัดเนี่ยแต่มึงตั้งใจสัสๆเลยเว้ยแบบโอกาสอะไรก็เข้าหามึงอยู่ที่แบบคนอะมานะคนอะนะครับผมปะ
รุ่นเรามีนี่นะครูตู้อ่ะเขาเรียกครูตู้อ่ะ
ตู้ห่าว
ไม่ใช่
ใช่ใช่ครูตู้ห่าว
จากไอเนี้ยจากประจวบอะโรงเรียนหัวหินนะที่เราเรียนตู้เออ
อ๋อครูตู้ครูเป็นโรงเรียนที่เรียนจากโทรทัศน์อ่ะ
อ่า
ใครได้เรียนบ้างสมัยผมเรียนเมื่อประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอ่ะ
นานนานจัดเลย
10 ปีเขาตอนนี้21ใช่ไหมก็10 ปีที่แล้วประมาณแบบ 10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเรียนจากในโทรทัศน์อะไรเงี้ยเป็นโรงเรียนวังไกลกังวล
ขวบ 11 ขวบ อ่า
เป็นโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับผม
อ้วนอ้วน
นั่นแหละเป็นโรงเรียนที่เขาแบบฝึกการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้เรียนอะนะมันจะเป็นแบบ feel นั้น
เรียนตอนนอนแล้ว
นะครับผมก็ถือว่าโอเคก็สนุกดีตามยุคตามสมัยเนาะสมัยนี้ผมก็ไม่รู้การเรียนเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่ามันมีอะไรแบบแตกต่างจากยุคที่ผมเรียนไหมยุคที่ผมเรียนก็อินเทอร์เน็ตเข้ายากสัสๆเลย iPad ยุคที่เขาจะแจก iPad เล่นกันอะโรงเรียนผมไม่มีอะ
เขาไม่ได้เรียก iPad เขาเรียกแท็บเล็ต
แท็บเล็ตอะเขาจะแจกกันแล้วแบบเพื่อการเรียนการสอนอะโรงเรียนผมไม่มีนะ
กูไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีนั่นแหละ
กันดานนะ
ใช่กันดารสัสๆไม่มีนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่ายุคนี้มันเป็นยังไงเรื่องระบบไอทีมันน่าจะดีกว่าเดิมโรงเรียนก็คงมีแอร์มีอะไรแล้วแหละนะยุคผมมาที่เรียนแบบโรงเรียนที่มีแอร์ก็มีแค่ 3-4 โรงเรียนนะ
อ่า
วัดใหม่กงทอง
อืม
ปลอปกนอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวไปรับไปหลังกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ นี่นะครับผมเป็นทางมาโรงเรียนไอ้หรั่งนะครับผมใครเรียนโรงเรียนนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะก็มีคนเรียนโรงเรียนนี้เยอะเป็นพันเลยนะ
เออถึงอยู่
ถึงไหม
เกือบถึง
พันเลยเหรอ
อืมเกือบ
เยอะจังวะ นี่นะครับผมเอ้ยมันอาจจะมืด
รวมหมารวมแมวด้วย
<laughs> มันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคน โอเคแสงกลับมาแล้วนี่ครับผมเป็นทางแบบว่า มันไม่ใช่ทางหลักเว้ยนี่มันเป็นทางลัดไอ้สัตว์ทางหลักมันดีอะทางหลักโรงเรียนเขาดีกว่านี้อันนี้มันคือทางลัดที่เราแบบมานะก็จะประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไป หาไอ้หรั่งกันเลยคุณเจครับ
ครับผม
การที่คุณได้มารับน้องชายคุณรู้สึกไงครับ
รู้สึกไม่ดี
ทำไมครับ
ชอบมีเด็กมาแบบพี่ไอ้หรั่งมันต่อยหนูอย่างเงี้ยพี่
โอ
กู้เลยบอกว่ามึงไม่ต่อยมันคืนนะ
ไม่
มาฟ้องกูทำคุยเลย
มีเพื่อน
เนี่ยรุ่น
นี่เด็กไอ้หรั่งเนี่ยเด็กไอ้หรั่งต้องมีแล้วเนี่ย
นี่ไงเด็กช่างอะเห็นไหมกูชนเลยนะกูเอาเลยนะ
โอ้โห เด็กช่างเหรอ
<laughs> ไม่รู้แล้วกูบีบแต่แล้วกูร้องลั่นกันเลยนะเนี่ย
นี่อันนี้ก็คือแบบ เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับผมที่แบบว่า เฮ้ยมึง
อ้าวมึงไม่เห็นรถได้ไงเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงเห็นรถเปล่าไอ้เหี้ย
เออมึงก็ไปกันดิ วาย
คืบหน้าไอ้หลอกมึงไอ้สัตว์มองที่อะไร เหี้ย
ตาเด็กในรถนี่มันมันจริง
สนุกอย่างนี้แหละ อย่ากระตือกับหนูอย่ากระตือกับหนู กลัว เฮ้ยคุณจอดตรงนี้แหละคุณเจมส์
ใช่ครับตรงนี้ที่ประจำ
โอ้แล้วคุณจะต้องเดินไปเรียกใช่ไหม
อืม
น้องๆหนูๆเยอะเลยนะ ไปแล้วครับจังหวะนี้คุณเจมส์ไปแล้วนะครับผมก็จะมีน้องๆแบบว่า รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมนี่คุณเจมส์ก็เดินไปแล้วจังหวะนี้ยางครับยางครับไปแล้วครับโอ้ยน้องกูอยู่ไหนเว้ยบักลังเอ้ย แล้วเขาจะไปตะโกนเรียกนะหาน้องชายเขานะครับผมไอ้เหี้ยมันไม่โฟกัสวะโอ้โน่นโน่นเดินเข้าไปแล้วครับโอ้ยบักลังบักลัง โอ้ยพี่มารับแล้วอายมารับแล้วน้องเอ้ยออกมาออกมา ในหลังก็เลยบอกได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม ประมาณนั้นแหละทุกคนเป็นยาอ่อนปะ ใครแบบอยู่ปาจีนแล้วอยากมาเรียนนี่ก็มาได้นะครับผมว่าโรงเรียนมันดีทุกโรงเรียนแหละอยู่ที่เด็กนักเรียนแหละเห็นไหมว่าเวลาแบบจะเป็นโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าโรงเรียนดีๆอ่ะคนเหี้ยก็มีเอางี้ดีกว่าใช่ไหมล่ะ100 คนอ่ะเรียนโรงเรียนดีอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่100 คนจะดีทั้ง100 คนแล้วกูหันไปหาใครเนี่ยมาแล้วมาแล้ว คุณเจมส์โอ้โหเซ็ตหน้าหล่อเลย โอ้ยน้องกูอยู่ไหนวะน้องกูอยู่ใส โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง นี่ครับเอาไงเจมส์นี่มัน น่าโดนส้นตีนนะเนี่ย ผมบอกเลย ถ้าไม่รู้จักมันนี่มันคิดว่ามันกวนส้นตีนเราตลอดเวลานะ อีน่าส้นตีนเนอะ ฮะ เดี๋ยวเพื่อน <laughs> ฮะ
เห็นไหม ผมพูดไปไม่ทันขาดคำ
ว่า
มีเด็กมาฟ้องเนี่ยพี่ไอ้หรั่งแกล้งหนูเพื่อนหนูอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
กูบอกว่ามึงไม่แกล้งมันคืนนะ มันก็ไม่เงียบถึงไหม
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะสมควรโดนแกล้งโอ้โหลุยเลยขนาดนั้นนะ มันมายัง
มาแล้วกำลังมา
มาถึงแล้วทำไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใคร
ฟังสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
เสียกดีจริงๆโอ้ยอยากจะหวัดดีอะไรทุกวัน
ไอ้หรั่งวันนี้เป็นไงน้องวันนี้การเรียนการสอนเป็นไงครับพี่
เอาเป็นว่าดีกันนี่ก็ไม่ได้เรียนอ่ะ
แล้วมีคนมาฟ้องให้มึงไปแกล้งอะไรเขาอีก
หนูเล่นกันแล้วแม่งเดินเข้าไปเสือก
อ๋อเอ็งเล่นกันแล้วมันเดินเข้ามาประมาณไหน
มันถามว่ามึงต่อยกันทำไมเดี๋ยวฟ้องครูนะ มันก็มา ทำคุยอะไรกันไม่รู้
คือเสือกอ่ะ
ก็เสือกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจะเสือกทำไมวะไอ้เหี้ยคนเขาเล่นกันมันจะมีนะเว้ยเอาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเรื่องกูเลยแต่สมัยแบบกูเรียนอ่ะจะมีแบบว่า
ไอ้หลังตัวเหม็นยังวะ
<laughs> เล่นอะไรกันอ่ะชอบแบบมีผู้หญิงอ่ะพวกผู้หญิงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฟ้องครูนะ
มึงเล่าเรื่องนั้นตอนเรียนเสียโพดอ่ะ
เสือกอะไรอ่ะ ทำไม
แล้วเราเล่นในเนี่ยขวดน้ำกับห้องห้าแล้วมีผู้หญิงเดินเข้ามาเสียแล้วกูปารองเท้าใส่ตาเขา
ไอ้
ตาแตก
เฮ้ยจะเล่าให้ฟังก็คือว่าผมอ่ะมันไม่ดีแหละก็คือว่ากูเล่นน้ำกันในโรงเรียนเอาถุงแกงอ่ะมาใส่น้ำเคลี้ยงเล่นกันกับผมอ่ะอยู่ห้องสองไก่เจมไอ้เจมห้องสองผมห้องสองอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็เล่นกันอ่ะปลาเคลี้ยงใส่ห้องห้าคือเราเล่นกันไม่ได้ทะเลาะกันนะคือเล่นกันแบบเอาน้ำใส่ขวดนู่นเคลี้ยงกันแล้วผู้หญิงห้องห้าเสือก เสือกแบบ feel แบบ
เดินเข้ามาห้าม
แบบ feel แบบเล่นอะไรกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเสือกอะ
อย่าเล่นกันได้ไหม
get ไหมแบบผู้หญิงเฮ้ยอันนี้ไม่ได้แบบด่านะตอนนี้คือด่านะเวลานั้นนะณเวลานั้นความรู้สึกที่มันเป็นเด็กอะไอ้เหี้ยเท่าไหร่13 14มันความรู้สึกมันเด็กอะมันไม่ได้แบบคิดอะไรแบบว่าเฮ้ยเราไปด่าผู้หญิงมันไม่ได้คิดอย่างนั้นมันความรู้สึกนะตอนนั้นมันรู้สึกไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ไอ้สัตว์กูก็สนุกของกูอะโดนตีก็ตัวกูวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็สนุกกันแล้วมันเสือกเหมือนว่ามันท้าไอ้เจมส์หรืออะไรสักอย่างอะ
มันอันนี้ <coughs> ผมเล่นกับเพื่อนอยู่นั่นแหละแล้วพวกไอ้ปาล์มอะไรอยู่ข้างหลังไง
ไอ้หรั่งตัวโคตรเหม็นนะ
เหม็นจริงอันนี้เหรอ
ไอ้หรั่งโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเหม็นชิบหาย
ประตูช่องเหล็กบานเหล็กอะเวลาปิดประตูเงี้ยมันจะเป็นห้องหนึ่ง
อ่า อ่า
เหมือนคุกอะ
อ่า
ช่องมันผ่านไปได้
อ่า
แล้วผมแบบไอ้สัตว์เอ้ยกูเปียกมากเลยอะกูไม่ยอมอะ
เออ
กูเลยฟ้ารองเท้าจะปาหน้าไอ้ผู้ชายห้องห้าแต่
อ่า
ก็กูไม่รู้กูนึกอะไรอยู่ อีนั่นมันเดินมาพอดีขอโทษนะที่พูดว่าอีผู้หญิงคนนั้นเดินมาพอดีกูเลยปาป้งเข้าไป กูร้องเลยร้องเลย
เต็มเบ้า ไอ้เหี้ย
แล้วทีนี้ครูเขาก็เรียกกูไป
ครูเรียกไอ้เจมไปแล้วทีนี้ไอ้สัตว์เพื่อนกูไอ้สัตว์โดนครูเรียกได้ไงวะทั้งที่เพื่อนกูไม่ผิด ผมก็เลยถอดรองเท้าผมเคลี้ยงใส่หน้าครู ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยทีนี้แต่ว่าห้องผมอะไม่ยอมเขาไล่ห้องผมอะออกจากห้องแต่ว่าห้องผมไม่ยอมก็เลยประท้วงกัน
ใช่
จนคดีพลิก
ก่อม็อบ
ใช่ก่อนมา
จนพวกผมชนะ
สุดท้ายพวกผมเนี่ยนะก็เลยเรียนต่อจนจบปริญญาโท หยอกเล่นหยอกเล่น
ไอ้กูโดนบิดหัวนมแทบขาดอ่ะไอ้บิดหัวนมกูอ่ะ
หยอกเล่น สนุกดีสมัยเรียนอ่ะมันประมาณอย่างนี้แหละเฮ้ยไอ้หรั่งเมื่อวานเนี่ยกูต้องเก็บกางเกงให้มึงนะกางเกงนักเรียนไปถอดทิ้งในห้องผ้า ที่มีเข็มขัดอยู่จำได้ไหม
ใช่ จำได้จำได้
มึงขอบคุณกูด้วยไอ้น้อง
ขอบคุณครับ
กูไปเก็บกางเกงให้มันเดี๋ยวก็ต้องทำให้มัน
ทุเรศ
รักมันมาเป็นน้องไงยังวะ วันนี้เหลือเงินกี่บาท
เหลือเงิน30
เฮ้ย
ซื้ออันนี้
เวอร์ ไหนเอามาดูเหลือเงิน 30เอามาดู
10 บาท ไม่ตอนนี้เหลือ10 บาท
เอา
ซื้ออันนี้แล้วก็ซื้อไอ้
เอ้ยเหี้ย อย่างนั้นเขาไม่เรียกเหลือไอ้สัตว์มึงต้องสรุปมาเลยว่าเหลือ10
ซื้อกินทุกอย่าง
บาท
ใช่เหลือ10 บาท
ไหนมาดูเหลือจริงหรือเปล่า ไหน โกหกกูอีกแล้วกูดูทรงแล้วนะ ตัดเก็บขอ
อ้าว
เอาไปหยอดกระปุกไปหยอดกระปุกไอ้น้องคือตอนนี้เรากำลังไปถ่ายคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่จะไปร้านไอ้ไอ้นะก็เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้านะครับที่เราจะไปร้านไอ้เดี๋ยวผมพาไปดูว่า มันเป็นยังไงร้านไอ้ไอ้มันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูก็คือร้าน20อะเนาะมึงเคยไปแล้วใช่ไหม
ใช่เคยไป
กลับไปเนี่ยไอ้หรั่งก็ต้องไปทำเขาเรียกว่านะ ต่อเสื้อผ้า
กันบ้าน
ต้องไปเคลียร์
ทำการมีการบ้านไหม
ต้องไปเคลียร์งานอีกเยอะเลย
มีงานอีกเยอะแล้วก็มีเสื้อผ้าเนี่ยต้องซักนะครับผมก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับผมไปฝากกดไลค์กดติดตามมากู
เคลียร์งานเก่าพวกเนี้ย
มึง
ถามว่าเป็นอะไรกันไปหมด
เป็นอะไร
โอ้
บ้านมึงอะ
ทำไม
ทะเลาะกันบ้าเดี๋ยวนี้นะบ้านมึงมีปัญหาเยอะ
โอ้ไม่ต้องเสือกหรอกเอาหัก
ที่มึงเล่าให้กูฟัง เดี๋ยวโจรก็ขึ้นบ้าน เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะฆ่ากัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้มันอะก็มันเล่าให้ฟังอะแล้วมึงนะรวมหัวกับน้องมึงไปเตะเพื่อนมันนะ <laughs> มึงนะไอ้สัตว์คดีเยอะนะมึงไอ้สัตว์มึงบอกคนดูดิเมื่อวานมึงไปไหน
ไปไหน
มึงไปขึ้นลงขึ้นศาลมามึงไปกระทืบเขาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมานี่มานี่มานี่มา
ไม่เอาไม่เอา
มานี่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทุกคนไอ้นี่
ไม่เอาเดี๋ยวเล่าเองเดี๋ยวเล่าเองเดี๋ยวเล่าในมุมเอง
เดี๋ยว คือเพื่อนผมไอ้คนเนี้ยมันก็เป็นช่วยพ่อทำมาหากิน
ไอ้วุฒิคงไอ้วุฒิแหละ
ไม่ใช่ไอ้เพื่อนคนเนี้ย
โอ้ยมึงเข้าข้างมันนี่
ไป ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินมันก็ขับรถไปเรื่อยๆไอ้นี่นั่งกงเขาอะนั่งกินน้ำท่อมกันอยู่
ไม่มีน้ำท่อมไม่มีน้ำท่อมในคลิป
ก็ไม่รู้อะก็มึงอะนั่งกันอยู่อะมั่วสุมเลยอะคำนี้ได้ไหม
ไม่ใช่
นั่งเล่น
นักเล่นอันนี้ถูก
นั่งเล่นกันอยู่อันนี้เป็นแก๊งเขานั่งเล่นกันอยู่ปุ๊บแล้วทีนี้เพื่อนผมคนเนี้ยมันก็ไปกับพ่อมัน
มันไม่ได้ส่งพ่อมัน
ขับไปปุ๊บไอ้
มึงไม่รู้จริงอย่าพูด
ขับไปส่งพ่อทำงานพ่อก็ทำงานตากแดดตากลมแล้ว
ไม่ได้ตากแดดทำในห้องแอร์
พอมันขับกลับมาแล้วรถเครื่องมันสะดุด
ไม่สะดุดอ่ะมันเบิ้ล
แบบตื้อแล้วหาว่าไอเนี้ยเพื่อนสุดที่รักของผม ไปเบิ้ลตัดใส่มันไอ้นี่ก็เป็นปืนเป็นไฟ ไอ้ ไม่ต้อง
มันน่ะตอนเรียนด้วยกันน่ะ
ไอ้เนี่ยเพื่อนผม
ไอ้นั่นน่ะไปลอกการบ้านมันบอกให้เอาดิเอาเลยเอาเลย มันเป็นคนพูดเอง
ไอ้เนี่ยเพื่อนผม ไอ้หรั่งแล้วมึงไอ้สัตว์นี่เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วดูมันทำดิไอ้หรั่งแล้วมึงมาเล่นเชือกอะไรเนี่ยไอ้น้อง
ของเพื่อน
ไม่แล้วมึงไปต่อไปอันนี้คือพาไอ้หรั่งกลับมาบ้านแล้วนะก็คือว่าไปต่อเสื้อผ้า ไปซักเสื้อผ้านะ ซักเสื้อผ้าเข้าใจไหม
จ้ะ
แล้วก็ไปอาบน้ำด้วย
เออเอายางไปเล่น
ของใครล่ะ ไอ้เหี้ยเล่นอะไรเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเลยช่วงนี้ ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็เสื้อผ้าเฟี้ยวๆสามารถไปซื้อได้ที่ นนทวัฒน์ Clothing ครับตามนั้นกันเองจับมือหน่อย
แล้วเพื่อนมึงเคยซื้อหรือเปล่าเสื้อผ้ามึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่อุดหนุนทุกคอลเลกชัน
โอ้ยเหี้ยวันนั้นกูเห็นใส่เสื้ออันนั้น
อะไร
กูไม่อยากจะพูด
ไม่มึงอะโอนเงินให้กูก่อน ไอ้สัตว์ มึงแพร่มเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่ากูไม่โอน
ไอ้เหี้ย
อยากได้ก็มาต่อยเอาเว้ย
ดูมันเนี่ยอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ย
ต่อยอย่างเดียว
ทรงอย่างเงี้ย ไปทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามนี่นะครับคือ1วันที่ต้องทำอะไรให้หลังมั้งไอ้เหี้ยมันต้อง
เราต้อง
ไอ้เหี้ยนี่ตัวนึงเนี่ย
ไม่มันตามวัยตามวัย
อะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับกู
มึงจะติดคุก
กูดูแลตัวเองได้
ฟังกูนะโง่แห้ง
ไอ้สัตว์ขอแค่มึงส่งข้าวส่งน้ำให้กูพอ กูไม่ติดหรอกเอาง่ายๆคือกูไม่ติด
น้ำ ก็ไม่ได้แดกกับกู
กูไม่ติดหรอก
ไอ้เหี้ย
มึงฟังกูไว้เลย
อย่าอันธพาล
ไอ้กบด้วยมึงฟังกูไว้
มึงอย่าอันธพาล
กูไม่ติด
กูไม่อยากให้มึงเป็นอันธพาลอย่างนี้
กูไม่ได้เป็นอันธพาลแต่ใครอย่ามาหาเรื่องละลานกู
<laughs> มึงเอาไปหาเรื่อง ดูมันเล่นดิ
เอาแล้วไม่ไปสักทีอ่ะ
จะไปซื้อของไอ้ย่า
เออก็ไป
มึงอย่าละลานไอ้หลัง
เออ